นื่องจากว่าเราได้ทำคลิปตามล่าหาบ้านมือสองที่ฝรั่งเศสนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ยกำแพงที่คุณเห็นที่อยู่ข้างในบ้านอะสามารถทุบทิ้งได้หมดเลย ถ้าเกิดคุณอยากจะขยาย เพราะว่ามันไม่ใช่กำแพงมันเป็นเหมือนไม้อัด ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นข้อเสียไหมแบบเป็นบ้านลูกหมูสามตัวมาหมาป่ามาเป่าก็ปลิว แต่เขาพูดให้มันเป็น positive แล้วมีท่านผู้ชมอะคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์เลยว่าผักบุ้งทำไมชุดเหมือนสาวยาคูเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบคืออะไรก็ search ชุดสาวยาคูใน Google ปรากฏว่า โอ้ยเออมันคล้ายจริง ๆ ด้วยความแบบเนี่ยสีน้ำตาลแล้วก็มีปกเนี่ยใช่ไหมแล้วคือในคลิปอะเราก็จะสะพายกระเป๋าสายสีน้ำตาล เหมือนกระเป๋าแช่เย็นที่ใส่ยาคูอะแล้วก็ใส่หมวกด้วยอะคือคอนเทนต์ตามล่าหาบ้านเหมือนกับว่าดิฉันไปเอานมเปรี้ยวมาส่ง ซึ่งชุดตัวนี้นะแหมมาบูลลงบูลลี่ออกจะแซบขนาดนี้ดูซิแหวกอกเกือบจะถึงสะดือขนาดนี้ เราได้มาจากที่เราไปขายของมือสองอะค่ะ เราน่ะเอาของไปขายกะว่าจะโกยเงิน แต่ปรากฏว่า <laughs> ไปเจอของร้านอื่นก็เลยได้ไปช้อปปิ้ง เอ้ย เอานะสมบัติผลัดกันชม ซึ่งชุดนี้นะคะ ก็ได้มาจากร้านของมาดามกรุแตก ร้านต่อไปเป็นร้านมาดามคนหนึงแต่งตัวดีๆค่ะ
Longchamp. C'est Longchamp.
แล้วเราถูกใจ blazer ตัวนี้มาก มันเป็นแบบเดรสค่ะ ถามราคามาดามให้อยู่ที่ 10 ยูโรค่ะ 370 บาท ดิฉันทุบเลยค่ะ แล้วคือผ้าดีมากเนื้อหนา มีเสริมบ่าเสริมไหล่ด้วยนะคะ จริงๆมันมีฟองน้ำข้างในนะ แต่เราเอาออกเพราะว่าเราเป็นคนคอสั้นไง ไม่งั้นเราจะดูเหมือนแบบน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
อันนี้คือน้องทราย คุณแม่ขอร้อง
ก็เลยเอาฟองน้ำออกแต่ว่ามันก็ยังมีทรงแบบเสริมบ่าอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจดูคลิปที่เราไปตั้งแผงขายของมือสองนะคะ เราใส่ลิงก์ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถกดดูได้ที่ปุ่มสามเหลี่ยมสีขาวที่อยู่ด้านล่างซ้ายมือเลยค่ะ อยากรู้เรื่องยาคูถามสาวยาคูสิคะ
อยากรู้เรื่องยาคูถามสาวยาคูดูสิคะ